พอกันพอจะลองได้ก็ช่วยช่วยทดลองด้วยแล้วกันนะครับ
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหม โอเคกระตุกทุกเพลงเลยเยี่ยมมาก
จะโทรหาฉันเพื่ออะไรกัน เธอทำร้ายฉันอย่างโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมา ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน yeah. ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ โดยไม่มี เธอ ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามของเธอไปไม่อยากรู้ไม่สนใจอะไรแล้ว แม้ในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้เธอกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเธอใจได้สักวัน Hey ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืน ด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มีเธอ โดยไม่มีเธอ โดยไม่มีเธอ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
จบกันไปแล้ว
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เทชชู่อยู่ไหนคะขอค่ะเมื่อกี้กำลังจะเดินไปหยิบนะพอตัวเองเสียบเข้ามาเบรกนะไม่ทัน
<laughs>
เอองั้นขอเลยเดี๋ยวให้คุณต้นเช็ดที่
โอเคขอบคุณครับ
อ่าเหงื่อออกเยอะมากสปอตไลท์เราแรงนะคะ
ใช่เยอะมากใช่ครับ
เออเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าคือจังอะเมื่อวานก็คือเจอคุณโซ่ถูกไหมคะวันนี้เจอคุณต้นรูปที่ติดอยู่ตรงโน้น ทำร้ายคุณต้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กลุ่มนี้มาก่อนเลยกลุ่มนี้มาก่อนแล้วก็มายืนดูใช่หรือเปล่า นั่นใช่ไหม ถ่ายรูปด้วยมายืนเพ่งอยู่คนเดียวเดี๋ยวเจอค่ะเดี๋ยวมาพี่รอแป๊บนึงเราคิดโอ้ยเขาไม่เคยเจอคุณต้นหรือเปล่าเออจริงๆเราเคยเจอแล้วใช่ไหมคะอ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราบอกทีมงานให้ใครทำร้ายคุณต้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามคุณต้นดีกว่าตอนนี้คุณต้นมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้นะครับก็มีโปรเจกต์ Hello Stranger ครับ ก็จะทำซิงเกิลออกร่วมกับอาจารย์กิต
ค่ะ
The Voice ชื่อเพลง
อืม
ข้อความจากคนแปลกหน้า แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาร้องเพราะว่าอาจารย์กิตไม่ได้มาด้วย แต่ว่ายังไงก็ก็ใครยังไม่เคยฟังก็ฝากด้วยแล้วกันเพลงข้อความจากคนแปลกหน้า
อ๋อ โหลดโหลดได้ไหมคะ
โหลดได้ครับก็
อ๋อโหลดได้ด้วย
true music dot com นะครับ แล้วก็ใน iTunes Store ครับ
อ่าไปโหลดฟังกันนะจ๊ะเอาแบบว่าถูกนิดนึงนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเออถูกลิขสิทธิ์นิดนึง
ถูกลิขสิทธิ์อ่า อย่าโฟร์แชร์นะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ใช่ช่วยช่วยคุณต้นหน่อยอย่าอย่านะคะเออเพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าชอบนะคะต้องบอกว่าเสียงดีมากๆสะกดคนที่ยืนฟังอยู่แบบสุดยอดฟังอยู่แล้วสุดยอดจริงๆค่ะอ่ะถามนี้ดีกว่าหลายๆคนสังเกตเห็นว่าเนื่องจากก็คือออกงานตามอีเวนต์ด้วยนะคะแล้วก็มีผลงานให้เราได้ติดตามด้วยมีวิธีการดูแลในเรื่องของหน้าผิวพรรณยังไงบ้างคะคุณต้น
ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเราทำงานอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีการแบบแต่งหน้าหรืออะไรเยอะ
อ่า
ก็วิธีแรกที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องเช็ดหน้าให้สะอาดก่อน
ค่ะคือคลีนหน้าให้เกลี้ยง
ใช่นี่สำคัญมาก ใช่ครับแล้วก็พยายามล้างหน้าก็บางคนจะขี้เกียจแบบนอนไปเลยทั้งทั้ง
อืม เออจริง
เครื่องสำอางอะไรเงี้ยเพื่อนต้นหลายคนเป็นแล้วก็สิวก็จะขึ้นอะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องก็ต้องเช็ดหน้าออกแล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็
ๆอ๋อ อ๋อ
อาจจะบำรุงก่อนนอนบ้างเป็น night cream อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อก็ช่วยได้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้ามาดูใกล้ๆแบบนี้ก็จะเห็นเลยว่ารูขุมขนของคุณต้นเล็กมากนั่นคือหน้าละเอียดอ่ะ
ขอบคุณครับ
เออคือหน้าละเอียดแล้วเรื่องของผิวอะคะ
ผิวนะครับก็จริงๆไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่คือจริงๆแล้ว กันแดดนะครับควรทาครับที่เขาที่ได้ยินมา
เออแต่ กันกันแดดมันเหนียวอ่ะ
ใช่ใช่มันจะเหนียวมันจะรู้สึกเหนอะหนะเราก็จะขี้เกียจทาหน่อยแต่ว่าก็พยายามทาโลชั่นอะไรเงี้ยก่อนนอนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใครทากันแดดบ่อยๆเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ดีมาก
เออ เออ ก็ได้ก็ช่วยได้ ถ้าทาได้นะถ้าสมมติว่าคุณทำได้ก็ถือว่าดีกันแดดทั้งหน้าด้วยตัวด้วยนะคะโดยเฉพาะเนี่ยเวลาเจอไฟอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ อ่าเราจะมันมีฝ้ามันจะมีอะไรพวกนี้
สุดยอด เออ ใช่เพราะฉะนั้นคือบางคนเฮ้ยฉันไม่ทาละกันแต่ว่าฉันโปะรองพื้นเข้าไปหนาๆคือหลอกตัวเองนะจ๊ะ <laughs> พอลบหน้าออกจากที่บ้านน่ากลัวนะจ๊ะส่องกระจกนะจ๊ะเออขอได้ช่วยได้ไหมคะคุณต้นคะเหงื่อตรงคอบานเลยค่ะ <laughs> เยอะมากเออขออีกทีเอาไหมคะอีกนิดไหม
โอเคครับพี่
เออโอเคอ่ะเอางี้ดีกว่าคือได้ฟังเคล็ดลับไปแล้วว่าในการดูแลหน้าเป็นอย่างไรบ้างดูแลผิวเป็นอย่างไรบ้างและถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาจริงๆล่ะ
ไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ
เออ
โหก็ก็คงจะแต่ว่ายังไงก็ต้องล้างหน้าอยู่ดี
ก็ล้างหน้าคือเอาง่ายว่าเบื้องต้นคือดูแลในการล้างหน้าคลีนหน้าให้สะอาดคือบางคนอาจจะแบบเช็ดหน้านิดนึงให้เครื่องสำอางมันหลุดออกไปโดยเฉพาะอย่างคุณต้นเวลาทำงานต้องมีรองพื้นอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นรองพื้นเนี่ยถ้าคุณคลีนไม่เกลี้ยงคือมันอุดตันได้อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งแรกที่คุณทำความสะอาดผิวหน้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้เป็นตัวอย่างแล้วก็อยากจะได้เคล็ดลับแบบนี้ก็เอาไปแบบคุณต้นได้เนาะอยากถ่ายรูปคุณต้นไหมคะ
ใช่ล้างหน้าต้องต้องล้าง ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อยากเนาะคุณต้นมีเวลาไหมคะ
อยาก
อะไรนะอ๋อมีใช่ไหมคะเอออยากถ่ายรูปคุณต้นทุกคนนี้อันนี้คุณต้นจ้างถือป้ายไฟหรือว่าเขามีมากันเองคะ
มีมีมีครับมี จริงๆก็จ้างอะครับก็
อ๋อ
จ้างบ้างอาสาบ้างไม่ใช่เราเล่น
อ๋อคือเขาเอามานี่เตรียมมากันเองเลยเหรอคะ
เตรียมมากันเองครับ
เตรียมมาเองเลยสุดยอดนะคะโอ้น่ารักสุดๆนะคะ มีรูปหัวใจอยู่ตรงกลางด้วยทำพร้อมเลย
อันมีหัวใจนี่อาจจะเสียแพงหน่อยไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวไอ้ที่ทำมาเองเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นเงินเราเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เนี่ยออกเองไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่ไม่ออกให้ใช่ไหมคะ
ไม่ออกให้ครับ สมัยนี้เศรษฐกิจตกต่ำพี่
เออทำเองเนาะทำเองเออทำเองเออเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบชอบก็ทำเองน่ารักมากๆดูมีหลายวัยด้วยชอบคุณต้น
เหลือเต้นเหลือหรือพี่วัยเดียวพี่
ไม่ใช่
ให้ให้ให้พูดให้พูดให้พูดใหม่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะบอกว่าหมายถึงว่าคือหมายคุณต้นเนี่ยเป็นที่รักของทุกวัยเออนะทันนะเนี่ยทันเออ
อ่า ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็วัยสูงหน่อย
ไม่ใช่ไม่วัยวัยบางคนก็มีวัยรุ่นก็มี
อะไรอย่างนี้ วัยสูงเนี่ยดีพี่
ทำไมคะ
กำลังทรัพย์เยอะ
เอากำลังทรัพย์เยอะ
ถูก
นี่เลยงั้นท่านท่านนี้เลยไหมคะ นี่เลยนี่เลยกำลังทรัพย์เยอะดูแล้วดูแบบดูภูมิฐานโอเคปะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่จะได้มากกว่าหนึ่งคอร์สนะถ้าพี่พูดเรื่อยๆเนี่ย
อะไรคะ เอารอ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 เออเผื่อไงเผื่อได้เอาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามีเวลาทิ้งท้ายให้ที่คุณไปถ่ายรูป กับคุณต้นนะคะ เอ เอฟ ด้วย แต่ว่ามีเวลาให้แป๊บเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณต้นจะต้องมีงานต่อเนาะ ยังไงใครที่แบบมารอนาน เนี่ยบอกจริงกลุ่มนี้มาตั้งแต่บ่ายอะจริงๆ มานานมาก ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นกลุ่มแล้วก็ยืนทำอะไร ไม่เข้าใจแต่ยืนรอคุณต้น
เปล่าเขามากินข้าวไม่ได้
นะคะ
ไม่ได้แบบไม่ใช่
ไม่ใช่เขายืนรอคุณต้นจริงๆอ่ะยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้คุณต้นฝากทิ้งท้ายสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทั้งหมดเลย
ได้เลยครับก็คือปัจจุบันนี้คือผู้ชายก็หันมาดูแลตัวเองกันเยอะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะยังเขินๆอายอยู่ว่า
อืม
คือเรื่องพวกผิวพรรณหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงแต่ว่าปัจจุบันนี้คือคือโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วคือทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็
เออ ถูกต้อง
ฝากออกกำลังกาย
อืม
คือก็สำคัญนะคือผิวหน้าที่ดีผิวหน้าที่ใสจริงๆมันก็มาจากการออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็ก็หมั่นบำรุงหมั่นทำอะไรเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับเอาที่ไม่ลำบากตัวเองด้วย
ค่ะ ข้างในเออ อืม เออ ถูกต้องนะคะ เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าคุณมีผู้ชายเดินมาอีกคนนึงล่างเนี่ยแบบล่ำคือหุ่นดีมาก แต่อีกคนนึงแบบหน้าแบบสิวเยอะเลยก็ไม่ไหวเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะได้คนที่แบบครบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณสามารถใช้บริการได้นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองได้หมดเลย ไม่เกี่ยงนะคะอ่ะยังไงวันนี้นะคะ
ครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคุณต้นเอฟด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายรูปกันใครอยาก คุณต้นลงแล้ว